อ่ะ อ่า กับข้าวเขาทำทำมาสองวันแล้วหลวงปู่ อันนี้อยู่ภูเรือ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ไปใส่รถคันเหลืองก็ได้นะโอเค อ่านี่นี่นี่ใส่คันนี้เลย รถที่กู้ภัยเลยพี่ตะวางตะวางป๋า เดี๋ยวฝากอาหารไปหน่อยนะ อ่าไปฝันน้องขวัญไปเลยอ่ะขอบคุณมากน้องขวัญแล้วก็แฟนแล้วก็นี่แม่ใช่ไหม ลูกสาวนะครับโอเคขอบคุณมากครับ อนุโมทนาบุญด้วยฮะแม่ไม้ภูเรือนะครับ ก็ทำข้าวเหนียวหมูมานะแล้วผลไม้มาด้วย นะก็เป็นแฟนคลับของทั่วไทยนิวด้วยนะครับขอบคุณมาก พวงมาลัยเอาเก็บไปบูชาที่บ้านได้เลยพี่ครับผมน้ำเดี๋ยวรอรถกระบะมาขนครับโอ้โหโทษโทษมา นี่ฮะโอ้โหเฮียมานั่งดักถวายน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย อ่าขอนมเฮียเดี๋ยวน้ำรถมารับอ่าขอนมหน่อยขอนมอ่าแม่ถือไปเลยสองอันเดี๋ยวไปใส่รถ ไหวไหมแม่ ไม่เป็นไรนะโหเดินสบายนะ <laughs> สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ มาแล้วนี่น้ำแข็งมาแล้ว แมสไม่ใส่เอาเอาเอาตีตีให้หัวหักเลยฮะหลวงปู่ ดื้อนี่กลับบ้านก็ไม่บอกกลับไปนครสารคามไม่ยอมบอกเพิ่งมา ไปฮะพี่พากลับมาแล้วฮะขับรถคันเหลืองต่อไปอ้าวไปฮะ อ้าวไปเลยเดินตามเลยช่วยยกของขึ้นรถนมขนม นะที่ไม่ที่ไม่ใช่น้ำดื่มเนี่ยช่วยยกขึ้นรถคันเหลืองเลยมาเดินมาเลย ไปเลย อ่าอันนี้แหละครับมาเลย ช่วยกัน เดี๋ยวน้ำมีรถมารับนะครับพวงมาลัยเอาไปถวายพระได้เลยที่บ้านได้เลยนะครับ น้ำเดี๋ยวมีรถมารับนะครับ
ไปบูชาที่บ้านนะคะ
อ้าว นะครับเดี๋ยวฝากช่วยรถคันเหลืองครับ ใช่ครับ เราเราเรายกทุกอย่างเลยยกเว้นน้ำนะครับถ้าเป็นนมเป็นขนมใส่รถคันเหลืองนะครับมันจะได้ไว ช่วยกันครับอ่าเดี๋ยว อันนี้นี่หลวงปู่ก็เห็นเด็กให้ให้เนี่ยอ้าวหลวงปู่รับประเคนแล้วไปแบ่งกันกินเป็นยาเลยลูกเป็นสิริมงคล
ค่าเก็บเลยค่ะ
หลวงปู่ก็สั่งไว้แล้วนะโอ้
อันหน้าระวางไว้จะมีคนมาเก็บค่ะ
โอ้โหนี่ฮะใส่หน้ากากอนามัยกันหมดเลยยา ยาครับยาอ่า ครับ ครับครับหลวงปู่ อืมเอาลืม เอายาใส่รถ นี่เดี๋ยวไปใส่รถท่านเดี๋ยวต้องถวายท่านเดี๋ยวงงต้องใส่ยามไว้ พกเดี๋ยวท่านเจ็บทั้งวันวันนี้ ท่านคอเจ็บอยู่ หลวงปู่ท่านเจ็บคอนะฮะ แล้วท่านก็จะฉันยาอ่าอะไรนะยาแก้ไอมะขามป้อมนะฮะ แล้วก็ถ้าไม่มีก็จะเป็นยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาว แล้วก็ยาอมสเต็ปซิลสีเหลืองน้ำผึ้งผสมมะนาวเลมอนอะไรสักอย่างเนี่ยนะผมก็เก็บไว้ในรถอยู่ ก็ลืมไปแล้ว ผมก็จะเก็บไว้ให้ท่านนะฮะท่านจะฝากผมไว้ หมดท่านก็จะบอกเรียกหาผมก็จะวิ่งมาถวาย สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ของเพจโทษไทยนิวนะฮะ อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับเดี๋ยวน้ำมีคนมารับนะครับผมนมนม อ่าน้องกู้ภัยช่วยหยิบนมหน่อยครับ อ่าเดินไม่ทันจริงๆ ผมนี่เหงื่อท่วมตัวแล้ว <laughs> เดินเดินขึ้นเขามาจากวัดนี่โอ้โหเหงื่อท่วมแล้ว อ้าวอยู่กันบริเวณด้านหน้าของโรงเรียนบ้านแสนตมมิตรภาพที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ โอ้อ่ะนุโมทนาสาธุครับพวงมาลัยเอาเก็บไว้บูชาพระที่บ้านเลยแม่อ้าวหยิบเลย หยิบไปเลยอ้าวน้ำดื่มเดี๋ยวมีรถมาเก็บจ้ะ
จ้า ป้าเก็บเลยเร็วๆ
อ่ะอันนี้เอาขนมขนมขนม
เฮ้ย
อันนี้เดี๋ยวจะไปใส่หน้ารถให้
พี่คะ พวงมาลัยเต้าค่ะ
อ้าว
อันนี้แก้ไว้เป็นน้ำมนต์
อันนี้มาถวายแล้วก็ขอตีมือซะดีมั้ง <laughs> เอาพวงมาลัยไปด้วย
ก็เอาไปอันนี้พวงมาลัย
แม่รู้แล้วเอาพวงมาลัยไปไปด้วยเป็นเป็นมงคลเออไปเลย
เอาพวงมาลัยใส่รถจ้ะ ไปเลย
เดี๋ยวเหลือก็จะนะ
ค่ะขอบคุณ
ถวายหลวงปู่เนี่ย
แก้ไว้เป็นน้ำมนต์เลยจ้า แล้วก็วางไว้
ฮะ
น้ำผึ้ง
อ้าวน้ำผึ้งนะน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งที่รถที่รถรถตู้บอกมาไวๆเลย เออน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้ง อ่าน้ำผึ้งคนท้องนะน้องกู้ภัยบอกบอกเขาหน่อยว่าเอานมด้วยนมเอาขนมที่มือด้วยให้ด้วยแล้วก็เอานมให้สักสี่แพ็คนะ ท้องกี่เดือนแล้วครับพี่ แปดเดือนโหหลวงตาท่านเห็นคนท้องไม่ได้เลยสั่งให้เอาน้ำผึ้งมาให้เลยเห็นไหม โอ้สุดยอดเลยนะฮะ นั่นแหละเอาน้ำไปด้วยนะโอ้ มานะครับ แล้วผมนี่แวะดูคนท้องเนี่ยหลวงตาท่านเดินไปไกลเลย เดินตามไม่ทันเลย
เดินไปจ้ะเดินเก่งด้วย
สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะครับ แล้วเราอยู่กันนะฮะบนถนนหลวงหมายเลขสองหนึ่งนะครับ ในเขตอำเภอภูเรือ จังหวัดเลย อีกไม่กี่กิโลเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ เข้าสู่ มุ่งหน้าสู่อำเภอ วังสะพุง นะครับจำชื่อถนนไม่ได้แล้วนะฮะ ถนนถนนเส้นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ถนนหลวงหรือถนนชนบทก็ไม่รู้ฮะจำไม่ได้แล้วนะฮะพอดีดูผ่านๆเมื่อวานนี้รีบไปหน่อยนะครับแต่ว่า คุณแม่เดี๋ยวช่วยยกใส่รถคันเหลืองหน่อยนะอันเนี้ยอันนี้เดี๋ยวรถกระบะมารอรับอันนี้เดี๋ยวจะแช่ให้หลวงปู่ท่านฉันนะ ช่วยหน่อยรถกระบะคันสีเหลืองเนี่ยตามมาเนี่ย อ่าได้น้ำวิตามินพอดีกำลังหาเลยนะฮะน้ำวิตามินมาถวายหลวงปู่โอ้เอาสาธุครับพี่เดี๋ยวนมกับน้ำวิตามินใส่รถคันเหลืองเลยพี่ชาย ครับผม สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ตามรับชมนะฮะ ทางนี้เนี่ยเดินออกจากวัด ป่าสารตมเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตรได้แล้วนะฮะจากปากทางเข้าวัดเนี่ยมาประมาณหนึ่งกิโลเมตร แล้ววันนี้ก็ได้หน่วยกู้ชีพกู้ภัยเลยนะครับ มาอำนวยความสะดวกแล้วก็ ของมูลที่สว่างคีรีธรรมนะครับจังหวัดเลยก็มาช่วยกันด้วย
เก็บผ้าเลยจ้ะผ้าเดินมาเก็บแกเอาน้ำไปด้วยยังไปที่น้ำพอ ผ้าเก็บเลย
ถนนสามศูนย์ศูนย์สองใช่ไหมฮะโอ้โหเห็นพอดีเลยเป็นถนนหลวงหรือถนนชนบทฮะขอข้อมูลเพิ่มอีกหน่อย นะฮะถนนหลวงหรือถนนชนบท ขอบคุณมากเลยนะฮะข้อมูลเปี้ยจริงๆ นะครับอ้าวเดี๋ยวพิมพ์มาหน่อยใครรู้มั่งนะฮะเดี๋ยวจะเลี้ยวขวาเข้า มุ่งหน้าสู่วังสะพุงเนี่ยเป็นถนนหลวงหมายเลขอะไรหรือว่าถนนชนบทหมายเลขอะไรมาสักครู่พิมพ์มาสามศูนย์ศูนย์สอง แหมคงไม่ใช่หวยหวยหวยลาวนะ สี่ตัวพอดีด้วย